รถครอบครัวราคาเบาๆ คันนี้เป็นรถตู้ Hyundai H1 ปี 2014 เครื่องยนต์ 2,500 ดีเซล เป็นเครื่องยนต์ 175 แรงม้าสวยๆ ใครที่หารถครอบครัวใช้งานราคาเบาๆ คันนี้ได้ตอบโจทย์ประหยัดน้ำมันและก็ไปได้ทั้งครอบครัว 11 ที่นั่งกันไปเลย ภายในกว้างขวางแน่นอนอลังการ ฝั่งคนขับนั่งสบายด้านบนสูงขับขี่ปลอดภัยมองเห็นทางไกลได้ชัดเจน และก็กว้างขวางเบาะเป็นเบาะหนังสีครีมทั้งชุดเลย ใครที่มีครอบครัวชอบเดินทาง สายแคมปิ้งได้เลย หรือถ้าอยากจะมีแบบว่า something คุยกันในครอบครัวสามารถหมุนเบาะเข้ามาคุยกันได้ นั่งแบบสบายชิลๆหรือจะมีโต๊ะตรงกลางนั่งกินอาหารกันในรถได้สบายๆเลย ถ้าใครอยากเป็นเจ้าของรถคันนี้ติดต่อสอบถามมาได้เลยที่เบอร์ 064-649-9247 ราคา 699,000 บาท ฟรีจัด ฟรีโอน ฟรีภาษี และฟรีพรบ อยากได้ทักมารัวๆนะจ๊ะ